Box Set พิลามิส X ปิ่นภักดิ์จำหน่ายแล้ววันนี้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท พิลามิส Official
นี่ มาทำอะไรที่ตำหนักท่านหญิง
ฉันมาหาท่านหญิงไงจ๊ะ
มาหาทำไม เธอเป็นใคร
ฉันก็เป็นบ่าวคนสนิทของท่านหญิงไงจ๊ะ
ไม่จริง ฉันต่างหากที่เป็นบ่าวคนสนิทของท่านหญิงคนเดียวเท่านั้น
ถ้าสนิทจริงอะแล้วทำไมไม่รู้ว่าเราเป็นใคร ท่านหญิงไม่ได้เล่าให้ฟังหรือแม่ปริก
รู้ชื่อฉันได้ยังไงอะ
ก็ฉันเป็นคน
คุยอะไรเสียงดัง
ท่านหญิงเพคะ มีคนมาแอบอ้างว่าเป็นบ่าวคนสนิทของท่านหญิงนะสิเพคะ
<laughs> อ๋อ นี่เปีย อยู่ตำหนักที่อังกฤษ คอยดูแลพี่ชายใหญ่ พี่ชายรองและเราตอนที่เรียนที่อังกฤษนะ พอเราเรียนจบ พี่ชายใหญ่สั่งให้เปียตามกลับมาดูแลเราที่เมืองไทย
ให้เปียดูแล แล้วปีกเหรอเพคะ
ก็ดูแลทั้งสองคนนั่นแหละ นี่คุณหญิงปิ่น คนที่เราชอบเล่าให้ฟังบ่อยๆ
เพคะ
เปียเป็นคนดูแลเราที่นั่น รู้เรื่องเราทุกเรื่อง
อ้าว ไม่ได้มีแค่ปีกคนเดียวหรือเพคะที่รู้เรื่องท่านหญิง ทำไมมี แม่เปียด้วยเหรอเพคะ
ก็รู้ทั้งสองคนนั่นแหละ เปียมาที่นี่มีอะไรหรือเปล่า
ท่านชายใหญ่ให้มาตามท่านหญิงไปเสวยอาหารเพคะ
งั้นหญิงขอตัวกลับตำหนักบัวก่อนนะเพคะ
เดี๋ยวเราไปส่ง
ชัดเจนแล้วนะจ๊ะว่าเราเป็นใคร
นี่ ทำไมต้องชื่อเปีย คล้องกับชื่อเราด้วย
ก็เมื่อก่อนนะไว้เปียแต่เห่ามันขึ้นหัวเลยต้องตัดทิ้ง
หญิง
เฮ้ย calm down ไอ้เจ้าลิง รีบกินไปไหนเนี่ยอาหารไม่หนีไปไหนหรอก
ท่านหญิงไม่ได้กินอาหารรสวังสนานคงคิดถึงนะเพคะ
อ่ะงั้นหรือ
นี่ปล่อยอนินไปเถอะ น้องอยู่ไกลบ้านไกลเมืองเรียนหนักมาตั้งนาน นี่ถึงขั้นจบก่อนกำหนดตั้งครึ่งปีนะ ตามใจในสักวันหนึ่งเถิด
สักวันสักวันสักวันอะไรกัน ก็หม่อมเห็นพี่ชายใหญ่ตามใจอนินมาทั้งชีวิตต่างหาก
นั่นน่ะสิ แต่ครั้งเนี้ยอนินเก่งจริงๆ พี่ก็ต้องเอาใจหน่อย มาอนินเนี่ยเก่งเหมือนใครกันนะ
เก่งเหมือนพี่ชายใหญ่ไงเพคะ
โอ้ my god พอกันเลยทั้งพี่ทั้งน้อง ทั้งเรียนเก่ง ทั้งยอกันเก่งอีก
แล้วนี่อนินคิดไว้บ้างแล้วหรือยัง ว่าอยากจะทำอะไรต่อ อยากจะเรียนต่อปริญญาโทหรือว่าอยากทำงาน
ยังค่ะ
อืมงั้นก็แปลว่าอยากออกเรือนเลยอย่างนั้นหรือใช่ไหมจ๊ะ
อืม
No ค่ะอนินไม่มีทางออกเรือนกับใครเด็ดขาด
เอ้า
แต่สักวันหนึ่งอนินก็ต้องออกเรือนนะ
อืม
ช่วงนี้อนินขอพักก่อน ขอนั่งนั่งกินกินนอนนอนเที่ยวเล่นไปวันๆก่อนนะเพคะ
น่ะคิดจะเล่นซนคลุกอยู่แต่กับคุณปิ่นสินะ ใช่ไหมล่ะ รู้ทางหรอก
นี่ คุณปิ่นน่ะเธอโตแล้วทำงานแล้วด้วย
อืม
ไม่มีเวลามาเล่นกับอนินหรอก
คุณปิ่นไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรอนินมีเวลาก็พอค่ะ
โอ้เด็กแสบเอ้ย
อ่ะกินเยอะๆผอมมาแล้วเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ
แล้วอนินจะจ้องหน้าหญิงอีกนานไหมคะ
ก็อนินอยากมองหน้าคุณปิ่นไปเรื่อยๆ ชดเชยเวลาที่นินไม่ได้มองหน้าคุณปิ่นตั้งหลายปี
โอ้ยิ่งมองใกล้ๆก็ยิ่งสวย มีหน้าล่ะ เมื่อวานพอท่านหญิงมาถึงก็รีบอยากจะไปหาคุณหญิงปิ่นทันที เพราะคุณหญิงปิ่นสวยอย่างนี้นี่เอง
อนิน
คุณปิ่นงามนัก
แล้วเปียล่ะงามไหมเพคะ
ไม่ อืม
อนินทำอะไรคะ เราไปเอาตุ๊กตาของหญิงมาตอนไหนคะ
ตอนคุณปิ่นเผลอ
อนินจะตามจะกวนหญิงไปถึงไหนคะ
ก็คงทั้งวันทั้งคืน
ไม่มีอะไรทำหรอคะ
ก็อนินว่าง ไม่มีอะไรจะทำ
พอแล้วค่ะ
หอมแก้มหนูหน่อย อืม
เหม็นกลิ่นความรัก
นี่ หนังสือที่ยืมมา ก็ส่วนเล่มนี้เราแปลเสร็จแล้ว วานธนิตตรวจความเรียบร้อยแล้วก็พิสูจน์อักษรให้ทีนะ
ได้เลย
แล้วเรื่องที่จะประชุมกับฉันล่ะ
อ๋อ เรื่องนั้นไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวไว้คุยกันคราวหน้าก็ได้
ตามสบาย
คุยกันเลยคิดซะว่าเราไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้
ใครจะกล้าคิดเช่นนั้นเล่ากระหม่อม คุณปิ่นกลับไปก่อนก็ได้นะครับเรื่องประชุมเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรสำคัญหรอก
แน่ใจนะ
ครับ
ทำไมธนิตไม่คุยงานต่อให้เสร็จอะคะ
ยังจะถามอีกใครราคาที่กดดันธนิต
อันนี้ไม่ได้กดดันนะคะ
ช่างเถิดค่ะอย่างไรเสียอยู่วันนี้หญิงก็ว่างแล้วอันนี้อยากกินอะไรคะ
งั้นเราไปเดินเล่นกันไหมคะ กินของอร่อยๆกัน
ได้สิคะ
ไม่เคยมีใคร
อันนี้
ที่เข้ามาทำให้หัวใจ นั้นวุ่นวายอะไรอย่างนี้ไม่เข้าใจมันเลยทุกทีเมื่อมีเธออยู่มีอยู่ตรงนี้ข้างๆกัน
กินอันนี้ไหมคะ ค่ะ เอาหนึ่งอันค่ะ
มันก็ทำให้คืนและวันของฉันเป็นดังเช่นนิรันดร์
ฉันจะอยากบอกเธอนะจะว่าอะไรมาเธอจะให้เธอเป็นคนนั้นและเธอนะว่าไงเธออาจจะสงสัยแต่อยากให้เชื่อใจคนคนนี้ที่มีแต่ความมั่นคงและจริงใจ โปรดรับฟังคำนั้นเอาไว้นิดหนึ่งขอมอบความรักให้เธอคนนี้ไว้ตรงนี้เท่านี้ต่อให้นานและนานนับปีใจนี้จะไม่เปลี่ยนแม้มีผู้คนมากมายเวียนผ่านมาแต่หัวใจยังตรึงตาอยู่กับคำสัญญา
อนินเสวยได้หรือไม่คะ
คุณปิ่นกินได้ อนินก็กินได้ค่ะ
อนินเสวยดีๆสิคะเป็นถึงท่านหญิง ไม่งามเลยเพคะ อร่อยไหมเพคะ
อะไรคะ
ท่านหญิง
คุณอ้อน
สวัสดีค่ะท่านหญิงสวัสดีค่ะคุณปิ่น สวัสดีค่ะ
คุณอ้อนปล่อย อ้อนหลงรักท่านหญิงมานาน ทรงไม่รับรู้บ้างเลยหรือเพคะ และไม่ได้มีใจให้คุณอ้อนไปในทางคนรักเลยแม้แต่น้อย สวัสดีค่ะคุณอ้อน คุณอ้น ไม่ได้เจอกันเสียนาน ไม่ทราบว่าคุณอ้นกลับมาแล้ว เพคะ วันนี้พี่อ้อนชวนอ้นมาเดินเล่น ไปเดินเล่นด้วยกันไหมเพคะท่านหญิง ไม่เป็นไรค่ะ พอดีหญิงมีธุระต่อนะคะ เชิญคุณอ้อนตามสบายเลยนะคะ เพคะ ไปอ้น <laughs> อนินไม่อยู่หลายปี ทุกอย่างเปลี่ยนไปมากนัก ถึงสถานที่จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่หัวใจของหญิง ไม่เคยเปลี่ยนเลยเพคะ อนินก็เช่นกันค่ะ ต่อไป เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วนะคะ อนินจะไม่ต้องไปไหนไกลคุณปิ่นอีกแล้ว จะไม่มีอะไรมาพรากเราจากกัน แน่หรือคะ แน่สิคะ เราจะไม่ห่างจากคุณปิ่นอีกแล้ว เราสัญญา
หวังว่าในงานนี้ท่านหญิงคงจะเจอคนที่ถูกใจที่จะได้มาเป็นคู่หมั้นคู่หมายสักที
สะสะบันนี่ดอ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ แอท The Royal Pin